จากกรณีความตึงเครียดจากการที่กัมพูชาบางส่วนเข้ามาบุกรุกพื้นที่ชายแดนและมีพฤติกรรมยั่วยุ หรือก่อกวนเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย กันจอมพลังได้เข้าไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่ไทย แล้วก็เสนอมาตรการต่างๆในการตอบโต้ด้วยการเปิดเสียง F16 และเสียงเฮลิคอปเตอร์ ด้วยการเปิดเครื่องขยายเสียงที่ดังมาก มีการรายงานข่าวว่าการเปิดเสียงเครื่องบินและเสียงสยองขวัญหรือเสียงอื่นๆ ไปทั่วหมู่บ้านทั้งฝั่งกัมพูชาที่อยู่ติดชายแดนไทย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของไทย สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวกัมพูชา ส่งผลให้ทั้งสื่อ และกลุ่มคนชาวกัมพูชาไม่พอใจอย่างรุนแรง ประณามว่าเป็นการละเมิดพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ ละเมิดสิทธิมนุษยชน และเป็นการทรมาน ทำให้ชาวบ้านนอนไม่หลับ มีการรายงานข่าวด้วยว่าชาวบ้านต้องจุดธูปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อบรรเทาความหวาดกลัว กันจอมพลังถือว่ามีบทบาทในการสนับสนุนการสร้างรั้วกั้นชายแดนด้วยตู้คอนเทนเนอร์เพื่อเสริมแนวป้องกันกับทหารไทยในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน